สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Hallo เราทักทายกันเป็นภาษาเยอรมันนะคะ Hallo wie geht's สบายดีไหมเอ่ย ครูออร่าสบายดีนะคะ Mir geht es gut เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ครูจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข มาเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำเพื่อนใหม่ก่อนนะคะ เพื่อนใหม่ของเราเป็นหนูชื่อว่าโมค่ะ แล้วเราก็ยังมีเพื่อนสองคนเดิมนะคะ ก็คือโทมัสและฟรอสที่จะช่วยครูสอนนักเรียนในวันนี้ เพื่อนใหม่นะคะ แนะนำตัวเอง Ich heiße Mo ไหนลองพูดให้ครูฟังหน่อยสิคะ ถูกต้องค่ะ Ich heiße Mo ฉันชื่อโม วันนี้โมจะมาสอนอะไรนะ ไหนดูซิโมจะมาสอนเรานับตัวเลขเป็นภาษาเยอรมันกันค่ะ มาดูกันเลย เลขหนึ่ง eins eins ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ eins เลขหนึ่ง เลขสอง zwei zwei ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ zwei เลขสอง เลขสาม drei drei ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ drei เลขสาม เลขสี่ภาษาเยอรมันออกเสียงว่า vier vier ออกให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เลขห้าภาษาเยอรมันออกเสียงว่า fünf fünf ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ fünf เลขห้า เลขหกภาษาเยอรมันอ่านว่า sechs sechs ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ sechs เลขหก เลขเจ็ดภาษาเยอรมันออกเสียงว่า sieben sieben ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ sieben เลขเจ็ด เลข 8 ภาษาเยอรมันออกเสียงว่า acht acht ออกเสียงให้ครูฟังหน่อยค่ะ acht เลข 8 ถูกต้องค่ะ เลข 9 ภาษาเยอรมันอ่านออกเสียงว่า neun neun ไหนอ่านออกเสียงให้ครูฟังหน่อยสิคะ ถูกต้องค่ะ neun เลข 10 ภาษาเยอรมันอ่านออกเสียงว่า zehn zehn ไหนอ่านออกเสียงให้ครูฟังหน่อยสิคะ